สวัสดีค่ะ จะเล่าถึงประวัติวัดราชนัดดารามวรวิหาร ที่สร้างขึ้นเป็นวัดอารามหลวงชั้นตรีที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2389 ตรงกับปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บนเนื้อที่ 25 ไร่ ถือว่าเป็นปราสาทโลหะปราสาท อันที่ 3 ของโลก คือ 1 ประเทศอินเดีย ประเทศศรีลังกา แต่ได้หักพังไปแล้ว แต่นี้เราก็เหลือแห่งเดียวของเมืองไทย และสถานที่นี้เป็นที่ร่มรื่น ที่สร้างให้กับพระราชนัดดา พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าวัฒนาวดี เพื่อเป็นเกียรติให้แก่พระองค์ท่าน แล้วก็ อันนี้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ร่มรื่น สามารถที่เรามีทั้งหมดมี 7 ชั้นนะโลหะปราสาท ชั้นที่ 7 คือเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระ รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งตรงกับรัชเกล้ารัชกาลที่ 9 ที่ครบของราชครบ 50 ปี เอาได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่ชั้น 7 แล้วก็ชั้นรองมาก็เป็น ที่อบรม ของเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า สถานที่นี้เป็นหนึ่งเดียว ของโลกแล้วนะเหลืออยู่หนึ่งเดียวของโลก แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของ โลหะปราสาทเดิมจากเดิมเป็นสีดำแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีทองผ่อง แล้วก็เป็นเกียรติสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เสร็จในสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ ก็ขอยุติการชมแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างสามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ ตอนนี้ก็ให้พวกท่านทั้งหลาย ไปเดินชมตามสถานที่ต่างๆ แล้วเรามาเจอกันอีก 20 นาทีนะ ขอบคุณมากค่ะ